นักรบที่ตั้งคำถามกับ Primarch ของตัวเอง จนทำให้เขาไม่เป็นที่โปรดปราน นักรบที่ปกป้องแสงสว่างของ Ultramar จนวันสุดท้าย นักรบ Loyalist ของ Iron Warrior Barabas Dantioch วันนี้อาจจะพาทุกคนไปรู้จักเขากัน หมายเหตุข้อมูลทั้งหมดที่อาได้มาอาหามาจากอินเทอร์เน็ตนะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด หรือมีข้อมูลไหนผิด ออกเสียงชื่อตัวละครผิด ก็ต้องขออภัยมาใน ณ ที่นี้ด้วย เอาล่ะ เราไปเริ่มกันเลย จากเหล็กกล้าเกิดเป็นพลัง จากพลังเกิดเป็นเจตจำนง จากเจตจำนงเกิดเป็นศรัทธา จากศรัทธาเกิดเป็นเกียรติยศ และจากเกียรติยศ วัฏจักรของเหล็กกล้าได้เริ่มต้นอีกครั้ง Iron Warrior หรือ Legion ที่ 4 คือหนึ่งใน Legion ที่ฉีกคำสาบานที่ให้ไว้กับองค์จักรพรรดิ พวกเขาเก็บความโกรธ ความคับแค้น และคำดูถูกมากมายไว้ในใจ สงครามที่ไม่รู้จบภารกิจที่ไม่เคยได้รับคำชื่นชม ชัยชนะที่มักจะถูกลืมเลือน ทั้งหมดค่อยๆ กัดกินจิตใจของพวกเขาจนแตกสลาย และสุดท้ายมันก็ระเบิดออกมาบนดาว Isstvan ที่ 5 Iron Warrior เกือบทั้งหมดเลือกหันหลังให้กับองค์จักรพรรดิและเดินเคียงข้าง War Master Horus ผู้ทรยศ พวกเขาตัดสินใจเลือกสงครามและการล้างแค้น แต่ณดวงดาวอันห่างไกลยังมีนักรบบางส่วนเลือกที่จะปฏิเสธการตัดสินใจของ Primarch ผู้นี้ พวกเขาไม่ยอมสละศรัทธา ไม่ยอมสละเกียรติยศ และไม่ยอมทรยศต่อองค์จักรพรรดิผู้นำของนักรบเหล่านี้คือชายที่มีชื่อว่าบาลาบัส ดันทิโอกผู้ที่เคยเป็นคนโปรดก่อนจะถูกทอดทิ้งเพียงเพราะตั้งคำถามกับสิ่งที่ Primarch ของเขาทำ แต่ก่อนที่จะไปรู้จัก Warsmith ผู้นี้อาร์ตขอแนะนำประวัติของกองทัพ Iron Warrior กันก่อน กองทัพที่ขึ้นชื่อว่าโหดเหี้ยมที่สุดในยุคมหาสงคราม The Great Crusade ตั้งแต่ยุคแรกเริ่ม Iron Warrior ปฏิบัติหน้าที่ของตนด้วยวินัยอันเคร่งครัด มุ่งมั่น ดั่งเช่นเหล็กกล้าตามชื่อของ Legion พวกเขาเป็นหนึ่งในกองทัพที่มีความชำนาญในด้านเทคโนโลยี และมักจะเลือกสังหารศัตรูจากจุดยุทธศาสตร์ที่ตัวเองได้เปรียบอยู่เสมอ พร้อมกำลังพลมหาศาลเพื่อทำลายล้างศัตรูในคราวเดียว แต่เมื่อบทบาทของพวกเขาเติบโตขึ้นในฐานะทัพหน้า ซึ่งส่วนใหญ่จะยาวนานและยืดเยื้อ Iron Warrior จึงได้พัฒนาการรบที่ให้ความสำคัญกับการวางกลยุทธ์ก่อนออกศึก และมักใช้ปืนใหญ่ที่มีพลังทำลายล้างสูง บวกกับความแม่นยำในการเปิดศึก จบด้วยการส่งกองกำลังจักรกลแบบเกราะหนักเพื่อทะลวงแนวรบ ซึ่งมันได้กลายเป็นลายเซ็นประจำตัวของกองทัพนี้ไปโดยปริยายทำให้ Iron Warrior กลายเป็นกองทัพที่มีพลปืนใหญ่มากที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์ของมหาสงคราม The Great Crusade ถึงแม้การรบนี้จะสะท้อนความรอบคอบ เยือกเย็น และการคิดอย่างเป็นระบบ เมื่อดูจากภายนอกก็ตาม แต่ Iron Warrior ก็เป็นกองทัพที่เลื่องชื่อในด้านความดื้อดึงเช่นกัน เพราะเมื่อเริ่มศึกแล้ว Legion ที่ 4 จะไม่มีวันถอย ไม่ว่าจะเกิดความสูญเสียยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตาม พวกเขาต่อสู้จนกว่าจะได้รับคำสั่งถอนตัวโดยตรงจากเบื้องบนเท่านั้นความดื้อดึงนี้ได้ฝังรากลึกลงในจิตวิญญาณของพวกเขา จนกลายเป็นความภาคภูมิที่บิดเบี้ยว พวกเขาไม่มีวันแพ้ศึกถึงแม้ต้องแลกด้วยชีวิตก็ตาม ไม่ว่าจะสิ้นหวังแค่ไหน พวกเขาจะกำชัย ด้วยวินัยและพลังทำลายล้างของอาวุธอันมหาศาล ด้วยการกระทำที่มีความย้อนแย้งอันน่าประหลาดนี้เอง ส่งผลให้เกิดความสูญเสียที่ร้ายแรงที่สุดของจักรวรรดิอิมพีเรียมในยุคนั้น พวกเขาถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในศึกการปลดปล่อยแห่งอินคาเลเดียน ที่ถือว่าเป็นชัยชนะที่ไร้ค่าที่สุด และเกือบทำลายทหารแนวหน้าทั้งหมดของกองเรือสำรวจที่ 8 เนื่องจากแผนที่เตรียมไว้ล่วงหน้านั้นล้มเหลว และถูกตีโต้อย่างไม่คาดคิด แต่ความดื้อดึงของ Iron Warrior กลับเลือกที่จะเดินหน้าต่อ ไม่ถอย ไม่ปรับแผน เพียงเพราะการรบยังไม่จบสิ้น ส่งผลให้เหล่า Space Marine ของพวกเขาถูกสังหารมากมายและเสียชีวิตเกือบทั้งหมด การสูญเสียครั้งนี้ยิ่งใหญ่ขนาดที่ Primarch บางคนบอกว่า Iron Warrior ตั้งใจจะพาตัวเองเข้าสู่สมรภูมินี้ เพราะต้องการพิสูจน์ตัวเองว่ามีเพียงแค่พวกเขาเท่านั้นที่ทำได้ หลังจากการรบครั้งนี้จบลงกองทัพ Iron Warrior ก็แทบไม่เหลือเค้าโครงเดิมอีกต่อไป พวกเขาคือกองทัพที่ไร้ผู้นำไร้ทิศทาง และไร้ความไว้วางใจ แสงแห่งเกียรติยศที่เคยส่องสว่าง กลับเริ่มริบหรี่ในปลายทศวรรษนี้ ศึกการปลดปล่อยแห่งอินคาเลเดียน ไม่เพียงพรากนักรบอาวุโสไปจากพวกเขาเท่านั้น แต่มันยังหมายถึงความตายของทหารจักรวรรดิอิมพีเรียมมากกว่า 2 ล้านนาย ภายใต้การบัญชาการของพวกเขาอีกด้วย จากกองทัพที่เคยมีจำนวนมากที่สุด ตอนนี้จำนวนของพวกเขานั้นช่างน้อยนิดเมื่อเทียบกับยุครุ่งเรือง บวกกับสงครามอันยาวนาน และไม่มีวันสิ้นสุด ก็ค่อยๆ กัดกร่อนจำนวนของพวกเขาลงไปเรื่อยๆ มันคือช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุดของพวกเขา ไร้พลัง ไร้จุดยืน และแตกร้าว จนกระทั่ง Primarch ของพวกเขาปรากฏตัวขึ้น เด็กชายคนหนึ่งที่จะเป็นที่รู้จักกันในชื่อเปอร์ตูราโบ ได้ลืมตาขึ้นบนดาวเคราะห์ที่มีชื่อว่าโอลิมเปีย ดวงดาวที่เต็มไปด้วยภูเขาและความขัดแย้งของนครรัฐระหว่างมนุษย์จากสงครามที่ไม่รู้จบ เปอร์ตูราโบถูกค้นพบโดยคนรับใช้ของดัมเมคอส ผู้ปกครองที่ถูกขนานนามว่าทรราชแห่งโลโชส ด้วยความตกตะลึงในพรสวรรค์อันแปลกประหลาดของเด็กคนนี้ ดัมเมโคสจึงรับเลี้ยงเขาเป็นบุตรบุญธรรม แต่เปอร์ตูราโบกลับไม่เคยเชื่อใจผู้คนแห่งดวงดาวโอลิมเปีย ถึงแม้ดัมเมคอสจะพยายามมากแค่ไหนก็ตาม เพื่อแสวงหาความรักและความไว้วางใจจากเด็กคนนี้ แต่มันก็ไร้ผล เขานั้นเย็นชา และไม่เคยแสดงความรักกลับต่อพ่อบุญธรรมคนนี้เลย หลายคนมองว่าเปอร์ตูราโบนั้นโดดเดี่ยวและไร้ความอ่อนโยน แต่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธถึงสติปัญญาอันคมกริบดั่งคมมีดของเขา เปอร์ตูราโบนั้นเนี่ยได้ซึมซับศิลปะแห่งการปิดล้อม และยุทธศาสตร์แห่งสงครามจากดวงดาวโอลิมเปีย ที่ที่เขาได้เรียนรู้ภาคทฤษฎีและปฏิบัติจากดินแดนแห่งความขัดแย้งที่ไม่รู้จบ มีบันทึกเพียงน้อยนิดที่บ่งบอกถึงเหตุการณ์ที่องค์จักรพรรดิเข้ารับเปอร์ตูราโบ และส่งเขาเข้าสู่สงคราม The Great Crusade ทุกอย่างชี้ไปว่ามันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยไม่มีการต่อต้านหรือข้อสงสัยใดๆ ตรงข้ามกับ Primarch คนอื่นๆทำให้มีการคาดเดาได้ว่ามีความเป็นไปได้ที่ดัมเมคอสยอมสยบต่อจักรวรรดิอิมพีเรียมด้วยความเต็มใจ และยินดีมอบโอลิมเปียให้เป็นดาวบริวารภายใต้การดูแลขององค์จักรพรรดิเพื่อแลกกับสถานะที่ยังคงอยู่ของตัวเขา พร้อมกับการยินยอมปล่อยบุตรบุญธรรมสู่องค์จักรพรรดิโดยไม่มีข้อแม้ใดๆสำหรับเปอร์ตูลาโบเองดูเหมือนเขาจะตระหนักถึงธรรมชาติอันแท้จริงของตนเองอยู่แล้ว ว่าเขาคือ superhuman ที่ถูกสร้างขึ้นมา และรอวันที่ผู้สร้างของเขาจะปรากฏตัว เปอร์ตูลาโบมีความกระหายการใฝ่รู้แบบไม่มีที่สิ้นสุด เขาเป็นอัจฉริยะโดยแท้จริง ความสามารถในการเรียนรู้ของเขานั้นน่าตกใจจนสามารถใช้คำว่าน่าหวาดกลัวก็ยังไม่ผิด จนในบรรดา Primarch ทั้งหมดขององค์จักรพรรดิเขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี แต่ความอัจฉริยะนี้เองกลับเป็นดาบสองคม เปอร์ตูลาโบนั้นเนี่ยเป็นนักกลยุทธ์ผู้เงียบขรึมและโดดเดี่ยว เขาไม่แยแสต่อสังคมรอบตัวเขา ไม่เคยอธิบายการกระทำของตนเอง ไม่แม้แต่ต่อเหล่าพี่น้อง Primarch ด้วยกันเอง เขามักจะปิดกั้นคนอื่น และรักษาระยะห่างด้วยความระแวดระวัง แต่สำหรับองค์จักรพรรดิสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องเล็กน้อย พระองค์กลับมองว่าเขาเป็นอาวุธใหม่ในมหาสงคราม The Great Crusade เขาคือขุนพลที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังและสติปัญญาสำหรับเปอร์ตูราโบเอง ทุกสมรภูมิ ทุกแคมเปญล้วนเป็นเพียงแค่โจทย์ที่ต้องถูกแยกส่วน วิเคราะห์ แก้ปัญหาและชนะด้วยเหตุผล และไม่นานนักศัตรูของมนุษยชาติก็จะได้รับรู้ความโหดเหี้ยมของนักรบคนนี้ หลังจากใช้เวลาไม่นานอยู่เคียงข้างองค์จักรพรรดิร่วมทำศึกเรียนรู้เกี่ยวกับมหาสงคราม The Great Crusade เปอร์ตูลาโบก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้นำของลีเจียนที่ 4 กองทัพที่ถือกำเนิดขึ้นจาก gene seed ของเขา การเปลี่ยนผ่านอำนาจครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและเบ็ดเสร็จ โดยในช่วงเวลานั้น Iron Warrior มีนักรบ Space Marine ราว 35,000 นาย ที่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของเขาโดยตรง และอีกจำนวนหนึ่งอาจจะประมาณครึ่งหนึ่งของตัวเลขนี้ กระจัดกระจายอยู่ตามดวงดาวต่างๆ ภายใต้จักรวรรดิอิมพีเรียม โดยสิ่งแรกที่เปอร์ตูลโบทำหลังจากเข้ารับตำแหน่งก็คือ การตรวจสอบบันทึกสงครามของกองทัพอย่างละเอียด และนำมาเปรียบเทียบกับกองทัพอื่นๆทำให้เขาได้คำตอบว่ากองทัพ Iron Warrior นั้นล้มเหลว และจำเป็นต้องได้รับโทษ การลงทัณฑ์ในครั้งนี้คือการสังหาร1ใน 10 ของกองกำลังทั้งหมดที่มีอยู่ในปัจจุบัน เป็นการรับผิดชอบร่วมกันของทั้งกองทัพ เพราะในสายตาของเปอร์ตูเรโบแล้ว ทุกคนล้วนมีความผิด และคำประกาศการลงโทษของเขาก็ระบุไว้ชัดเจนว่า สงครามคือความจริงที่โหดร้ายไร้ความปราณีและไม่เลือกข้าง ผู้ที่ล้มเหลวนั้นจำเป็นต้องจ่ายด้วยเลือดจากความผิดพลาดที่พวกเขาก่อขึ้นเอง1ใน 10 ของกองทัพ Iron Warrior ถูกเลือกโดยการจับฉลาก พวกเขาจะถูกประหารชีวิตโดยไร้เกียรติและศักดิ์ศรี จากมือเปล่าของสหายร่วมรบของตัวเอง คำสั่งอันโหดร้ายนี้ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในจักรวรรดิอิมพีเรียม หลายคนกล่าวว่าองค์จักรพรรดิได้มอบอำนาจให้กับคนบ้า ขณะที่อีกฝ่ายก็พูดว่าการมอบอำนาจเบ็ดเสร็จให้กับเปอร์ตูริโบนั้นอาจจะยังเร็วเกินไป เพราะ Primarch ผู้นี้อาจจะยังไม่เข้าใจวิถีแห่งจักรวรรดิอิมพีเรียมอย่างแท้จริง โดยเสียงคัดค้านที่อาจจะดังที่สุดนั้นมาจาก Primarch กิลลิแมนแห่ง Ultramarine ผู้ที่รู้สึกแค้นเคืองต่อความอัปยศที่พี่น้อง Space Marine เหล่านี้ต้องได้รับ พวกเขาคือนักรบที่เคยยืนหยัดเคียงข้างกันในสนามรบมามากมาย แต่กลับต้องถูกฆ่าราวกับสัตว์เดรัจฉานที่ไร้ค่า ความขัดแย้งระหว่าง Primarch สองคนนี้ได้เริ่มต้นขึ้น และไม่เคยเลือนหายไป แต่ทว่าทุกเสียงวิจารณ์ที่เกิดขึ้นกลับถูกสยบด้วยความเงียบขององค์จักรพรรดิสำหรับผู้รอดชีวิตจากการลงโทษในครั้งนี้ บทเรียนมีเพียงหนึ่งเดียว กฎของเปอร์ตูลาโบนั้นโหดเหี้ยมและไร้ความเมตตา ความตายคือราคาที่ต้องจ่ายหากพวกเขานั้นล้มเหลว การทำให้ดีขึ้นเพียงอย่างเดียว ยังไม่เพียงพอสำหรับ Primarch ผู้นี้ แต่ต้องยิ่งใหญ่ที่สุดต่างหากคือสิ่งที่พวกเขาควรจะเป็น ในมุมมองของเปอร์ตูริโบแล้ว Iron Warrior จำเป็นต้องกลายเป็นเครื่องจักรสงครามผู้ไร้เทียมทาน และเขาจะลงมือหล่อหลอมด้วยมือของเขาเอง สร้างนักรบในแบบที่ต้องการ และศัตรูของจักรวรรดิจะเป็นบททดสอบของกองทัพ Iron Warrior เป็นเวลาหลายสิบปีที่กองทัพ Iron Warrior ได้กลายเป็นทัพบุกของมหาสงคราม The Great Crusade พวกเขาคือค้อนศึกในมือขององค์จักรพรรดิค้อนที่ไว้ใช้ทุบทำลายป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล ค้อนที่ถูกส่งไปเพื่อทำลายใครก็ตามที่กล้าขวางเป้าหมายขององค์จักรพรรดิ Legion ที่ 4 ได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความโหดเหี้ยมและไร้ความปราณี และพวกเขาก็มีประสิทธิภาพอย่างน่าเหลือเชื่อ เปอร์ตูลโบนั้นขึ้นชื่อในด้านการวางกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยม สามารถมองเห็นจุดอ่อนของศัตรู และฉวยโอกาสโจมตีด้วยความโหดเหี้ยมและเฉียบคมสำหรับพวกเขาความพ่ายแพ้คือสิ่งต้องห้าม ส่วนชัยชนะคือสิ่งที่คู่ควรแม้จะต้องแลกด้วยชีวิตของตัวเองก็ตาม แต่ภายในความแข็งแกร่งดั่งเฉกเช่นชื่อของ Legion นี้ กลับเริ่มมีรอยแตกร้าวที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นภายใต้จิตใจของพวกเขา ความคับแค้นจากการถูกใช้งานอย่างหนักคำดูแคลนทั้งที่เกิดขึ้นจริง และเป็นสิ่งที่พวกเขาจินตนาการขึ้นเอง ส่งผลให้ความไว้วางใจต่อองค์จักรพรรดินั้นเริ่มหมดไป สิ่งนี้เริ่มแสดงตัวให้เห็นเด่นชัดขึ้น เหมือนกับระยะห่างระหว่างกองทัพ Iron Warrior ที่ค่อยๆขยายตัวออกกว้างไปทั่วจักรวาล เปอร์ตูลาโบนับวันเขาก็ยิ่งโดดเดี่ยว และมีแต่ความหวาดระแวง เมล็ดพันธุ์แห่งความขมขื่นได้เริ่มปิดกั้นตัวเขาออกจากทุกสิ่ง และเมื่อการทรยศของ War Master Horus ได้เริ่มต้นขึ้นบนดาว Isstvan ที่ 3 กองทัพ Iron Warrior ก็อยู่ในสถานะวิกฤตและไร้ทิศทาง กองทัพของพวกเขากระจัดกระจายอยู่ทั่วจักรวาลจากสงครามที่ไม่มีที่สิ้นสุด สงครามที่สร้างความแตกแยกภายในด้วยภารกิจที่พวกเขาอาจจะไม่เห็นด้วย บาดแผลที่เป็นรอยร้าวจากการปราบปรามโอลิมเปีย ดาวบ้านเกิดของตัวเองด้วยความป่าเถื่อนและโหดร้าย จนท้ายที่สุดเปอร์ตูริโบ ได้นำกำลังหลักไปยังดวงดาวที่ถูกเรียกว่า Isstvan ที่ 5 พวกเขาก็ได้ระเบิดความเกรี้ยวกราดของ Iron Warrior ที่สะสมมาทั้งหมดใส่เหล่า Loyalist หรือผู้ที่ยังจงรักภักดีต่อองค์จักรพรรดิพิษในใจที่หมักหมมมาเนิ่นนานนั้นได้ผลิบานกลายเป็นมหาสงคราม ที่ผู้คนนับพันล้านจะล้มตายอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ยุคแห่งสงครามที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อ Horus Heresy และนี่ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆเกี่ยวกับกองทัพ Iron Warrior ที่เข้าร่วมกับ War Master Horus แต่ก็เหมือนกับทุกกองทัพผู้ทรยศ ไม่ว่านักรบส่วนใหญ่และ Primarch ของพวกเขาจะตัดสินใจเลือกเส้นทางนั้น แต่ก็ยังมีนักรบบางส่วนที่เลือกจะต่อต้านการตัดสินใจในครั้งนี้ เฉกเช่นเดียวกับนักรบที่มีชื่อว่า Warsmith Barabas Dantioch Barabas Dantioch คือหนึ่งใน Warsmith ที่แข็งแกร่งที่สุดของกองทัพ Iron Warrior ในช่วงมหาสงคราม The Great Crusade และช่วงเริ่มต้นของยุค Horus Heresy ครั้งหนึ่งเขาเคยบัญชาการกองยานสำรวจที่ 51 ของกองทัพ Iron Warrior และเขาเคยเป็นนักรบที่โปรดปรานของ Primarch เปอร์ตูลาโบ เนื่องด้วยไหวพริบที่ยอดเยี่ยมในด้านการวางกลยุทธ์และพรสวรรค์ในการสร้างป้อมปราการที่แข็งแกร่งและไร้เทียมทาน แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ในฐานะผู้บัญชาการกองเรือสำรวจที่ 51 Warsmith ดันทิโอกได้รับภารกิจในการนำทัพ Iron Warrior เข้าต่อต้าน และสกัดการบุกทะลวงของเผ่าพันธุ์ซีนอสที่รู้จักกันในชื่อ Vulpa Strait Harut Migration ณ ป้อมปราการโกกิส แต่พวกเขากลับถูกซุ่มโจมตีอย่างหนักด้วยเทคโนโลยีสนามพลังที่เร่งอายุขัยของทุกสิ่งที่ถูกมันสัมผัส เกราะ Power Armor และ Bolt Gun ของเหล่า Space Marine ขึ้นสนิมและไม่สามารถใช้งานได้ นักรบมากมายโดนเร่งอายุขัยจนหมดสิ้นกลายเป็นซากศพ ป้อมปราการเหล็กที่เคยตั้งตระหง่านนั้นพังทลายลงมา กองทัพ Iron Warrior นั้นถูกทำลาย แต่ Warsmith ดันทิโอกนั้นกลับรอดชีวิตมาได้ แต่ต้องแลกมาด้วยร่างกายที่แก่ก่อนวัยและพิการ ผลพวงของ Harut Migration ในครั้งนี้ ส่งผลให้ดาวคลาร์ก ฟิออรินา สตราโตโพเล และโกกิส ทั้ง 3 ดวงต้องสูญหายไปจากแผนที่ของจักรวรรดิอิมพีเรียม จึงทำให้ Warsmith ดันทิโอกนั้นตั้งคำถามถึงแผนการของ Primarch เปอร์ตูลาโบ ถึงการยึดติดในการทำลายล้างเผ่าพันธุ์ฮารูทที่ได้พรากนักรบมากมายของเขาไปอย่างสูญเปล่า แต่สิ่งที่ดันทิโอกได้รับตอบแทนจากการตั้งคำถามนี้ก็คือ การถูกปลดจากตำแหน่งผู้บัญชาการกองเรือที่ 51 เขาถูกเนรเทศให้ประจำการตลอดชีวิตบนดาวกันดารที่มีชื่อว่าเลเซอร์ดาเมนไทโทษฐานที่อวดดีและตั้งคำถามต่อผู้นำ หลังจากเหตุการณ์นี้ Warsmith ดันทิโอกเลือกที่จะไม่สวมหมวกเกราะอีกต่อไป แต่กลับเลือกที่จะสวมหน้ากากเหล็กที่เขาหลอมมันขึ้นมาเอง หน้ากากเหล็กนี้มีลักษณะคล้ายกะโหลกบนเกราะไหล่ เป็นภาพแทนตราสัญลักษณ์แห่งลีเจียนที่ 4 โดยมีเรื่องเล่ากันในหมู่ Space Marine ว่า Warsmith ดันทิโอกสวมใส่มันทันทีหลังจากที่เขานำมันออกมาจากเตาหลอมที่ร้อนระอุ และใช้ค้อนตอกมันเข้ากับกะโหลกศีรษะของตนเอง จากนั้นนำหัวของตัวเองพร้อมจุ่มลงในถังน้ำเย็นจัด เพื่อให้หน้ากากเหล็กนี้ถูกตรีตาอยู่บนใบหน้าของเขาตลอดกาล Warsmith Dantioch ถูกลดขั้นจากผู้บัญชาการและได้กลายเป็นผู้วางแผนและสถาปนิกแห่งดาวกันดารเลเซอร์ดาเมนไทในการสร้างป้อมปราการที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่มีชื่อว่าชาเดนโฮมจากนักรบที่โด่งดัง ตอนนี้ชื่อของเขากลับถูกลบเลือน หลังจากโศกนาฏกรรม Horus Migration เขาได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความล้มเหลวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของกองทัพ Iron Warrior เป็นเวลาหลายเดือนที่เริ่มมีข่าวลือเกี่ยวกับการทรยศของ War Master Horus ซึ่ง Warsmith Dantioch นั้นก็รู้ได้ในทันทีว่า Primarch เปอร์ตูลาโบก็น่าจะเลือกข้างแล้วเช่นกัน และการยืนยันในข้อสงสัยนี้ก็เป็นจริง เมื่อ Warsmith Candle มาถึง Lesser Diamantine พร้อมกับกองเรือสำรวจที่ 51 พร้อมกับคำสั่งใหม่เพื่อเตรียมบุกดาวเทอร่าโดยดวงดาวกันดารแห่งนี้จะถูกใช้เป็นฐานเติมเสบียงให้กับกองทัพของ War Master Horus แต่ Warsmith Dantioch นั้นกลับปฏิเสธ Iron Warrior ที่อยู่กับเขาในตอนนี้ยังเลือกที่จะจงรักภักดีต่อองค์จักรพรรดิและจะไม่ยอมยื่นมือช่วยเหลือให้กับพี่น้องผู้ทรยศอย่างเด็ดขาด สิ่งนี้จึงสร้างความโกรธเกรี้ยวให้กับ Warsmith Candle เป็นอย่างมาก พร้อมกับคำสาบานที่จะลงมือทำลายป้อมปราการนี้ด้วยตัวของเขาเองการสนทนาของพวกเขาทั้งสองคนนั้นถูกจับจ้องโดยชายที่พรางตัวเป็นนักบวช เขาคือหนึ่งใน Space Marine ของ Ultramarine Legion ที่มีชื่อว่านิโคเดมัส หนึ่งในเทรทาร์คแห่ง Ultramar องครักษ์ประจำตัวของ Primarch เขาถูกส่งมาที่นี่จากคำสั่งของกิลลิแมน เพราะเชื่อว่าพรสวรรค์อันโดดเด่นของดันทิโอ๊กนั้นจะกลายเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในสงครามครั้งนี้ นิโคเดมัสยังได้เล่าถึงการทรยศอันน่าขยะแขยงที่เกือบทำให้เขาถูกฆ่าจากดันทิโอ๊กด้วยความเดือดดาลในการกล่าวหาพี่น้องของเขา แต่ท้ายที่สุดหลักฐานก็ไม่เคยโกหก ดันทิโอ๊กจึงถามความต้องการของ Primarch กิลิแมนในสงครามครั้งนี้จากพวกเขา และสิ่งนั้นก็คือการยืนหยัดอยู่ที่เลเซอร์ไดมอนไทให้ได้นานที่สุดเท่าที่พวกเขาจะสามารถทำได้ เพราะแม้แต่ความพยายามเพียงหยิบมือเดียว ก็ช่วยให้เกิดการชะลอการบุกของผู้ทรยศ พวกเขาต้องการเวลาให้องค์จักรพรรดิสร้างกำแพงแห่งเทอร่าให้มั่นคง และพร้อมตอบโต้เมื่อถึงเวลา ดานทิโอ๊กนั้นตอบรับเขานำทัพด้วยกองกำลังเพียงหยิบมือเข้าต่อสู้กับกองยานรบที่ 51 และกองพันที่ 14 แห่ง Iron Warrior ได้ยาวนานถึง 366 วัน จนผู้ทรยศตัดสินใจส่งไททันชั้น Imperator มาเพื่อทำลายป้อมปราการชาเดนโฮให้ราบคาบแต่ก่อนที่ป้อมปราการนี้จะถูกทำลาย ดันทิโอ๊กและนักรบ Iron Warrior ผู้จงรักภักดีที่เหลือได้ทำการ warp ขึ้นไปที่ยานแม่ของศัตรูและบุกยึดได้อย่างเบ็ดเสร็จ นิโคเดมัสจึงได้บอกกับดันทิโอ๊กว่า Primarch กาลิแมนยังต้องการความสามารถของเขาเพื่อทำให้จักรวรรดิอิมพีเรียมที่เปราะบางมากๆในขณะนี้กลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งเพราะมีเพียงแค่เขาเท่านั้นที่มองเห็นรอยร้าวที่ซ่อนอยู่ดันทิโอ๊กจึงตัดสินใจเดินทางไปสู่ศูนย์กลางของอัลทรามาเพื่อเตรียมพร้อมรับศึกที่กำลังจะมาถึง Warsmith ดันทิโอกและ Iron Warrior Loyalist เดินทางเข้าสู่เขตแดน Ultramar ได้ทันก่อนที่ศึกแห่งคาร์จะระเบิดขึ้นจากกองทัพ World Bearer ผู้ทรยศ โดยในศึกครั้งนี้เอเลบัสได้ทำพิธีกรรมเพื่อปลุกพายุ warp อันมหึมาที่เรียกว่า Ruinstorm ณ ตำแหน่งชายขอบตะวันออกของกาแล็กซี่ Ruinstorm มีพลังทำลายรุนแรงขนาดที่ฉีกกาแล็กซี่ออกเป็น2ส่วน ส่งผลให้จักรวรรดิอิมพีเรียมแตกออกเป็นเสี่ยงๆการค้าและการสื่อสารล่มสลายลงในพริบตา อาณาจักร Ultramar ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นต้นแบบของการปกครองอันสง่างามของจักรวรรดิอิมพีเรียม บัดนี้กลับพังทลาย Ruinstorm อันน่าขยะแขยงนี้ยังตัดขาดกองกำลังของอัลตรามารีนที่ติดอยู่อีกฝั่ง พวกเขาไม่อาจรวมพล พวกเขาไม่สามารถส่งกองกำลังสนับสนุน พวกเขาไม่สามารถต้านทานกองทัพผู้ทรยศที่มุ่งหน้าสู่ดาวเทอร่าได้ในตอนนี้ Warsmith ดันทิโอกและกองทัพ Iron Warrior ของเขายืนอยู่ในจุดที่โดดเดี่ยวที่สุด เพราะในทางเทคนิคแล้ว เขาคือผู้ทรยศแห่ง Legion ที่ 4 ที่ได้เข้าร่วมกับ War Master Horus แต่ตัวเขาเองก็เลือกที่จะทรยศกับพี่น้องของตน เพราะเขาเลือกที่จะจงรักภักดีต่อองค์จักรพรรดิต่อ เหมือนตัวเขาโดนโอบล้อมด้วยแรงกดดันจากความจงรักภักดีที่ขัดแย้งกันเอง แต่ด้วยความเป็นเลิศในศิลปะแห่งการล้อมป้อมปราการ และความภักดีที่ไม่โอนเอียงต่อสิ่งใด Primarch กิลิแมนจึงได้ชักชวนดันทิโอกให้มาเข้าร่วมวางรากฐานและการป้องกัน แผนสำรองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจักรวรรดิอิมพีเรียมเท่าที่เคยมีมา อิมพีเรียมเซคันดัส ซึ่งดันทิโอกก็น้อมรับภารกิจนี้ และคิดเพียงแค่ว่าหน้าที่ของเขาคือการเสริมแนวรับให้กับแมคแครกเก้และดาวสำคัญอื่นๆของอาณาจักร Ultramar แต่นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น Primarch กิลิแมนได้เปิดเผยความลับอันยาวนานของดาวโซตาให้กับเขาฟัง เพราะการอยู่รอดของ Ultramar นั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเสริมการป้องกันอีกต่อไป แต่ต้องแข็งแกร่งจากโครงสร้างในการทำงานของมันอย่างแท้จริง โซตาเป็นดาวที่อยู่ห่างไกลเกือบสุดขอบตะวันออกของกาแล็กซี มันคือหนึ่งในไม่กี่ดาวเคราะห์ที่มีระบบนิเวศสมบูรณ์เกือบเทียบเท่าดาวเทอร่า ซึ่งถูกค้นพบระหว่างยุคมหาสงคราม The Great Crusade และที่นั่นภายใต้ภูเขาที่เรียกว่าฟาโรส ยอดเขาที่สูงที่สุดของดวงดาวนี้ จักรวรรดิอิมพีเรียมได้ค้นพบอะไรบางอย่างที่อาจจะช่วยให้พวกเขาได้เปรียบในสงครามครั้งนี้ มันคือโครงสร้างลึกลับที่ถูกสร้างโดยเผ่าพันธุ์ซีนอสที่ไม่มีใครรู้จัก อุปกรณ์โบราณนี้ถูกเรียกขานว่าฟาโรส ดันทิโอกใช้เวลากว่า 9 เดือนสุริยะในการไขปริศนาแห่งโซตาและเพื่อปลุกพลังลับที่ซ่อนอยู่ภายในโลกนี้ให้ตื่นขึ้น ซึ่งเขาเห็นด้วยกับวิสัยทัศน์ของ Primarch กิลิแมนว่าโซตาคือกุญแจสำหรับหนทางที่จะเอาชนะลูนสตรอมได้ ตัวเขาและเหล่านักรบอัลตรามารีนได้เดินทางลงสู่ห้องโถงอันกว้างใหญ่ภายในฟาโรส พวกเขาได้สร้างแพลตฟอร์ม บันได ทางลาดและสะพานแขวน เพื่อให้การสำรวจเพิ่มเติมภายในของฟาโรสสามารถเป็นไปได้ และต่อมาเขาก็ได้พบกับ Primary Location Alpha โดยแดนทิโอสเชื่อมั่นว่าที่นี่คือศูนย์กลางของทั้งระบบ ที่ที่เป็นกลไกสำหรับปรับจูนหรือปรับเสียงสะท้อน ซึ่งตอนนี้เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าฟาโรสคือส่วนหนึ่งของระบบนำทางการเดินอวกาศโบราณ มันทำหน้าที่เป็นทั้งสัญญาณนำทางและเครื่องมือค้นหาเส้นทางในอวกาศ ที่สำคัญมันยังสร้างเครือข่ายการสื่อสารในระยะทางที่ไม่เคยมีมนุษย์คนไหนสามารถทำได้มาก่อน ซึ่งแตกต่างจากเทคโนโลยี Warp ของ Imperium ที่ใช้ Immaterium ในปัจจุบัน ฟาโรสทำงานด้วยฟังก์ชันควอนตัมซึ่งอนุญาตให้มีการเคลื่อนย้ายตำแหน่งหรือ Site to Site Teleportation ผ่านเครือข่ายประตู Warp หรือโครงข่ายเส้นทางที่เราไม่มีวันจินตนาการได้ พื้นฐานของฟาโรสไม่ได้อาศัย Psychic Energy หรือพลังจิต แต่กลับขับเคลื่อนด้วยพลังของ Empathic Power หรือพลังแห่งความรู้สึก ดันทิโอกยังเชื่อว่าเทคโนโลยีประเภทเดียวกันกับฟาโรสน่าจะซ่อนอยู่บนดาวเคราะห์อื่นๆทั่วทั้งกาแล็กซี และเขายังเชื่ออีกว่าระบบการทำงานนั้นแตกต่างจาก Astronomican ที่ Imperium ใช้ มันเป็นเหมือนเครือข่ายสถานีที่คล้ายกับไฟตะเกียงที่อยู่ตามสถานที่ต่างๆ แทนการเดินทางแบบเส้นทางเดียวจุดต่อจุด ถึงแม้ Primarch กิลิแมนจะรังเกียจการใช้เทคโนโลยีของเผ่าพันธุ์ซีนอสต่างดาวก็ตาม แต่เขารู้ดีว่าในตอนนี้อัลทรามากำลังแตกสลาย และจำเป็นต้องกู้คืนเครือข่ายสื่อสาร และการเดินทางครั้งใหม่นี้ให้จงได้ ฟาโรสคือคำตอบ แดนทิออสสามารถจุดแสงสว่างให้กับดาวแมคแครกเก้ได้สำเร็จ แม้จะตกอยู่ภายใต้แรงกดดันของลูนสตรอมก็ตาม แต่มันกลายเป็นสัญญาณนำทางแทนที่ Astronomicon ที่พังทลายไปก่อนหน้านี้ เพื่อเป็นเส้นทางในการนำเหล่าผู้จงรักภักดีกลับสู่อัลทรามาได้อีกครั้ง เพียงเวลาไม่กี่ชั่วโมง ยานรบมากมาย ทั้งโดดเดี่ยว ปางตายและแตกร้าว สะสมเป็นกองกำลังแห่งความหวังครั้งใหม่ ภายในเวลาไม่กี่วัน เรือรบมากมายก็มารวมตัวพร้อมกับเสบียง ทรัพยากร หรือแม้แต่ข่าวสารของการทรยศ ยานหลายลำเป็นเรือรบของอัลตรามารีน แต่บางลำก็พาผู้รอดชีวิตจาก Shattered Legion อย่าง Iron Hand Raven Guard และ Salamander ผู้รอดชีวิตมาจากดวงดาว Isstvan ที่ 5 สมรภูมิที่ถูกเรียกว่า Drop Site Massacre ในเวลาต่อมาดันทิโอชนั้นได้ค้นพบว่าฟาโรสอาจจะมีสติปัญญาเป็นของตัวเอง โดยเขาค้นพบเบาะแสของปรากฏการณ์นี้โดยบังเอิญ ระหว่างที่เขาสื่อสารประจำวันกับกัปตันพอลักซ์แห่ง Imperium Fist อีกหนึ่งผู้รอดชีวิตที่ถูกดึงดูดมายังอัลทรามาโดยแสงนำทางของฟาโรส เช่นเดียวกับกองกำลังของ Dark Angel เกือบทั้งหมดที่ได้เดินทางมาถึงแมคแครกเก้จากแสงนำทางนี้เช่นกัน พวกเขามาพร้อมกับนักโทษหลบหนีที่อันตรายที่สุด konrad curze Primarch แห่ง Night Lord ผู้ที่หลบหนีจากการคุมขังและยังซ่อนตัวอยู่ในยาน Invisible Reason ตั้งแต่ 4 เดือนก่อน หลังจากมาถึงดวงดาวแมคแครกเก้ konrad curze ก็ได้ใช้โอกาสนี้ในการหลบหนีลงสู่พื้นดิน เพื่อจุดประสงค์เพียงอย่างเดียว สร้างความโกลาหลและความหวาดกลัวให้กับประชาชนมากที่สุดทำให้การสังหารหมู่เริ่มต้นขึ้น ระหว่างการสื่อสารประจำวัน ดันทิโอกสามารถสัมผัสถึงการปรากฏตัวของ Night Haunter หรือก็คือ konrad curze ผ่านทางคลื่นความรู้สึกของฟาโรสได้ เขาจึงรีบเตือนกัปตันพอลักซ์ถึงการลอบโจมตีที่กำลังจะมาถึง โดยคลื่นความรู้สึกนี้เองยังทรงพลังขนาดที่สามารถระบุตำแหน่งของ Night Haunter ผู้นี้ได้อย่างแม่นยำ และคอยช่วยส่งสัญญาณเตือนล่วงหน้าก่อนที่นักฆ่าคนนี้จะลงมือทุกครั้ง เครื่องมือของซีนอสนี้ยังได้ช่วยชีวิตของกัปตันพอลักซ์รวมถึง Primarch กิลิแมนและ Primarch ไลออนเอลจอห์นสันระหว่างการเผชิญหน้ากับ konrad curze ในภายหลังอีกด้วย หลังจากกองทัพไนท์ลอร์ดพ่ายแพ้ต่อกองทัพดาร์กแองเจิลในศึกที่ดาวชากัวลาซาพวกเขาก็ได้ตามแสงประหลาดที่เป็นคล้ายเครื่องนำทางมายังดวงดาวที่มีชื่อว่าโซตา นักรบเหล่านี้ใช้เวลาหลายเดือนแฝงตัวอยู่ในความมืด สอดแนม หาข้อมูลแทรกซึมในเขตหวงห้าม จนพวกเขาได้ค้นพบเครื่องมือลับที่ถูกเรียกว่าฟาโลส เครื่องมือที่เป็นขุมพลังของเหล่า Loyalist และนี่ก็ได้กลายเป็นเป้าหมายของ Night Lord ผู้ทรยศ พวกเขาต้องการใช้เครื่องมือนี้ในการตามหา Primarch ที่สูญหายของพวกเขา และรวมตัวกับยานแม่ Nightfall กองทัพ Night Lord ได้เปิดฉากโจมตีแบบสายฟ้าแลบ และมีเพียงแค่ดันทิโอชเท่านั้นที่จะหยุดยั้งพวกเขาได้ ดันทิโอชจึงยอมสละชีวิตของตัวเองและระเบิดฟาลอสจากภายใน เพื่อปกป้องเทคโนโลยีคลื่นแห่งความรู้สึกนี้ไม่ให้ตกไปสู่มือผู้ทรยศ แรงระเบิดครั้งนี้สะเทือนไปทั่วจักรวาล และชื่อของดันทิโอชก็จางหายไปพร้อมๆกับมัน ผลกระทบของเหตุการณ์นี้จะยังไม่ปรากฏให้เห็นจนกว่าจะอีก 10,000 ปีข้างหน้า เมื่อเผ่าพันธุ์เทเลนิตบินทะลุช่องว่างระหว่างกาแล็กซี่ เหมือนฝูงผีเสื้อกลางคืน ถูกดึงดูดสู่แสงเทียน และแสงนั้นคือสัญญาณนำทางอันทรงพลังของฟาโรสนั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะกับเรื่องราวของบาราบัสดันทิโอ๊ก Loyalist ของ Iron Warrior ก็หวังว่าจะชอบกันนะ ส่วนใครที่อยากเห็น Loyalist คนอื่นๆ ที่อยู่ภายใต้ Legion ทรยศเนี่ยก็สามารถแนะนำอาร์ตมาได้ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อาร์ตด้วย ส่วนใครที่ยังไม่ดูเรื่องราวของ Alpha Legion หรือว่า Occam the Untrue ที่ว่าเขาจะเป็นผู้ทรยศหรือว่าผู้ภักดี ก็ลองไปดูกันที่คลิปนี้ได้เลยนะ วันนี้ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย